คลิปนี้นะฮะก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าอยากให้ผมนะฮะถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็รีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ All New Wave หนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อแม็กนะฮะสีดำเทานะครับ ว่า ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัวสีเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เข้ามาหนึ่งคันนะครับก็เลยมาลงคลิปให้ถ้าพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากให้ผมรีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคาเวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อแม็กนะฮะปี สองพันยี่สิบสามนะฮะสีดำเทานะครับ ว่าเนื้อสีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ราคารวมจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นราคาที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เพราะว่าราคาในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่นี่ ไม่เท่ากันนะครับผมนะบางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านะฮะบางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆดูคลิปนี้นะฮะก็สามารถเอาราคานี้ไปเทียบได้นะครับว่าแต่ละพื้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามัน ไปเทียบแล้วนะฮะราคาสูงกว่านี้นะเพื่อนๆพี่ๆก็ลองสอบถามดูหลายๆร้านก็ได้นะครับหรือว่าไปสอบถามแล้วราคาถูกกว่านี้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆก็จัดเลยก็ได้นะครับผมนะสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้า ไอ นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะฮะปี สองพันยี่สิบสามนะอันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะก็จะเป็นสีดำเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัวไมค์นะครับไมค์นี่เป็นแบบดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับผมนะส่วนฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะฮะสามารถใส่ขวดน้ำนะฮะขวดเล็กได้ขวดหนึ่งนะครับเนื้อสีนะฮะก็จะเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็จะเป็นสีเทานะสีเทาก็ออกเงาเหมือนกันนะครับโทนสีนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับทรงใหม่ล่าสุดเครื่องใหม่ล่าสุดนะฮะ ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวนี้นะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัวใหม่นะครับอันนี้ก็ทรงคนละตัวกับตัวเก่าเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็รถเพิ่งมานะครับผมนะฮะ ก็คือวันที่ผลิตก็วันที่ สิบสองธันวาคมหกห้านะครับวันนี้ก็วันที่สิบหกนะฮะธันวาคมหกห้านะครับ ผมก็เลยลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเอารุ่นไหนนะครับหรือว่าไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้า ไอ ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะตัวนี้ราคาตัวรถ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่า จดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือจ่าย หกหมื่นเก้าร้อย นี่รับรถ ออกได้เลยนะครับ แล้วก็รอรับคู่มือกับป้ายทะเบียนนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะสีดำออกด้านหน้านะครับ นี่ฮะล้อแม็กของเขาสวยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกแบบลูกสูบเดียวนะครับนี่ฮะปั๊มดิสก็จะเป็นแบบปั๊มเล็กนะครับ ส่วนโทนสีนะครับก็จะเป็นบังโคลนก็จะเป็นสีดำนะฮะหน้ากากนะฮะก็จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็หน้ากากข้างบนก็จะเป็นสีดำนะฮะเป็นดำเงาหมดเลยนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับแบบ Headlight นะครับนี่ฮะ ถ้าเป็นส่วนนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆนะครับเวฟหนึ่งสองห้านะฮะตัวเก่านะครับ แต่ว่าพอลงข้างล่างมานี่ก็ คนละตัวเลยนะครับผมนะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ body เขาจะใหญ่กว่านะครับ ส่วนเครื่องยนต์นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นี่ก็คนละเครื่องนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้าตัว สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะ นี่ฮะสวยนะครับ สีเขาผมว่าสวยนะครับ ก็จะออกเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะฮะนี่ฮะดำเงาวับเลยนะครับ แล้วก็จะมีโทนสีเทาก็จะเป็นตรง ฝาครอบ เรือนไมล์นะครับ แล้วก็จะเป็นฝาครอบกุญแจนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ นี่ฮะในตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับ บางคนก็บอกว่าคล้ายๆหนึ่งร้อยสิบนะก็คล้ายๆอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของข้างในก็ คนละตัวกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์วนสี่ระดับนะฮะ ก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะฮะ เวลารถจอดนิ่งนี้เหยียบไปข้างหน้านี่เป็นเกียร์ว่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดฝาสูบนะฮะฝาสูบก็ ตัวใหม่นะครับผมนะฮะ แต่ว่าทรงก็คล้ายๆหนึ่งร้อยสิบนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือลูกของเขาจะ ห้าสิบ มิลนะฮะ ถ้าเป็นตัว หนึ่งร้อยสิบ นี่ ลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะ ตัวนี้ก็จะใหญ่กว่าอยู่ประมาณ สาม มิลนะครับผมนะฮะ เนี่ยฮะโทนสีก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ข้อดีของ สีดำเงานะครับ ก็เวลาเราล้างนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดก็จะดูแลง่ายกว่านะครับ เวลาเราลงเคลือบสีหรือว่าลงแว็กนะฮะก็จะเงากว่านะครับผมนะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบ ล้อแม็กเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นล้อแม็กสีดำด้านเหมือนกันนะครับลายห้าก้านนะครับขนาดยางนี่ใหญ่มากนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ยางก็ใช้ของ วี Rubber นะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับก็จะเป็น โซ่สเตอร์นะครับผมนะฮะถ้าเน้นแบบโทนประหยัดน้ำมันนะแนะนำขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับประหยัดมากนะครับผมนะฮะในส่วนของถังน้ำมันนะครับผม ตัวนี้นี่ถังนี่จุน้ำมันได้ ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะ อันนี้รถเพิ่งมานะครับยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับผมฮะ ก็เลยมาลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆพี่ๆนะคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนี่ลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะก็คือเติม หนึ่ง ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลนะฮะ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะฮะของ เอ พี Honda นะฮะแต่ถ้าเราใช้งานจริงๆนะฮะก็น่าจะไม่ถึงนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โลนะฮะ ในส่วนของ U-Box ก็ เป็น U-Box ตัวใหม่นะครับสามารถใส่ของได้ประมาณ สิบเจ็ด ลิตรนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะตัวใหม่นะครับนี่ครับผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำนะฮะ ถ้าเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นี่จะเป็นเบาะแดงนะครับถ้าเป็นสีดำนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นโทนเบาะดำนะครับ นี่ฮะโทนเนื้อสีของเขาสวยนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะฮะตรงข้างบนนิดหนึ่งฮะนอกนั้นก็จะเป็นสีดำเลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นสีดำนะฮะ ท่อนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบท่อนะฮะฝาครอบท่อก็ฝาครอบท่อตัวใหม่นะครับจะไม่เหมือนตัวเก่านะครับผมนะฮะ ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสนี่ข้างหลังดำนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นโลโก้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบคลัตช์นะฮะ บางคนก็บอกว่าเครื่องตัวเดียวกับหนึ่งร้อยสิบนะฮะ ตัวนี้ทรงคล้ายๆนะครับแต่ว่าตัวนี้จะใช้แผ่นคลัตช์สี่แผ่นนะฮะถ้าตัวหนึ่งร้อยสิบนี่ใช้สามแผ่นนะฮะ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะตรงคอนโซลตรงนี้นะถอดน็อตตัวเดียวนี้ก็เปิดออกมาก็เห็นแบตเตอรี่นะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับผมนะก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีอะไรนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเทานะครับแล้วก็จะมีสีแดงเทานะครับแล้วก็จะมีสีขาวแดงนะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเทาดำนะสีนั้นจะออกแบบด้านๆนะ นอกนั้นก็จะเป็นเงาหมดเลยนะครับนี่ฮะข้างหน้าเขาสวยนะครับผมนะฮะ ไฟของเขานี่แบบ Full แอล อี ดี นี่กลางคืนนี่สว่างมากนะครับ ในส่วนของราคาก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะเห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับว่าทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับส่วนที่นี่ก็ ราคาตัวรถนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้ก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะรับรถออกได้เลยก็อยู่ที่ หกหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับก็คือจ่าย หกหมื่นเก้าร้อย บาทนี่รับรถออกจากร้านได้เลยนะครับแล้วก็รอรับคู่มือกับป้ายทะเบียนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ